แต่ปากเซมาหาบ้านเอื้อยนี่ประมาณจักกิโลเอื้อย
ตั้งแต่ปากเซเลยมาประมาณจักกิโล
100 ปลายเนาะสมพอว่าพวกเฮาคิดว่า นี่ วัดหวยโก สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ
สบายดีท่านผู้ชม
มื้อนี้เดินทางกับน้องเมย์เด้อพวกเฮาจะนำเครื่องนำของไปแบ่งปันช่วยเหลือครอบครัวที่ไฟไหม้ท่านผู้ชมไฟไหม้เบิดหลังเลยเอาหยังบ่ได้เนาะ สาวโยด สาวโยดเนาะชื่อเพิ่นเพิ่นกะขอความช่วยเหลือมาว่าครอบครัวนี้ต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยวพวกเราไปสอบถามนำกันกะอยู่ปากซองเด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่แถวทางเขาทงไว้ว่าซั่นเนาะเดี๋ยวพวกเราจะไปตามหาแล้วก็สิไปถามว่าเฮือนไฟไหม้อยู่ไสเนาะน้องเมย์เนาะ
โดย
แล้วเราจะมีข้าวสารอาหารแห้งมีแล้วก็มีเสื้อผ้าเราจะไปเบิ่งว่าหมู่บ้านเพิ่นมีน้องๆหลายบ่เพราะว่าตามที่เขาเจ้าถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งก็คือเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญท่านผู้ชมเดี๋ยวไปสอบถามนำกันว่าหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านหยังขึ้นกับเมืองหยังขึ้นกับแขวงหยังเนาะ ตอนนี้ก็ออกมาจากปั๊มน้ำมันท่านผู้ชม รถวีออสหรือว่ารถ
เก่งวีออส
เก๋งเนาะ ใส่เต็มถัง
ทั้งหมด870,000 กีบ
แม่น
ลิตร22,700
แม่นมื้อนี้ถือว่าโชคดีราคาน้ำมันลดลงแม่น
ลง ลงหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าปกติตามที่เคยใส่มาแม่น25,000กีบเนาะต่อ1ลิตร
แม่
ตอนนี้เหลือ22,000กีบแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อบ้านเมืองเฮากะเริ่มจะปกติแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โดย
น้องนาเห็นช่อง YouTube ไทยเพิ่นว่า เชิญเที่ยวประเทศลาวเด้อคนไทยเด้อประเทศลาวเริ่มจะเบิดโปรโมชั่นแล้วเพิ่นว่าเพราะว่าปกติ 1,000 บาทได้500,000ปลายเนาะตอนนี้ 1,000 บาท ได้400,000ปลายแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อก็เริ่มลดๆแล้วเนาะถ้าไหนอยู่ทางฝั่งไทยอยากเข้ามาเที่ยวทางฝั่งลาวก็ฟ้าวมาในตอนนี้เนาะ
แม่นมาช่วงนี้เลย
ในตอน ช่วงโปรโมชั่นก็ยังได้หลายอยู่เนาะถือว่า 1,000 บาทได้400,000ปลายก็ถือว่ายังหลายอยู่เด้อ
แม่ แม่นแหละ
ปกติเดี๋ยว1,000 บาทบางวันก็500,000จนฮอด600,000ก็มีท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ก็ เงินลาวเฮาก็เริ่มแข็งโตขึ้นแล้วเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าอนาคต
โดย
จะเป็นแนวไรอีกกะถ้าติดตามตอนต่อไปท่านผู้ชมแต่ว่า ก็เริ่มดีใจแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะสินค้าก็เริ่มลงแดแล้วน้ำมันก็เริ่มลงแดแล้วแล้วก็เงินเฮาก็เริ่มแข็งแล้วตอนนี้เดินทางฮอดหลัก12ท่านผู้ชมนี่ก็จะมีลานเก็บเงินทางผ่านเฮาไปนี่กว่าจะฮอดหลัก50ปลายนี่จุดหมายปลายทางเฮาอยู่ประมาณหลัก50ปลายเด้อท่านผู้ชมเด้อแล้วก็ขี่เข้าหมู่บ้านเพิ่นอีกเนาะขี่เข้าทางทงไว้โฮมสเตย์ว่าซั่นเนาะเดี๋ยวเราจะเบิ่งจะมีป้ายบอกเพราะว่าน้องนากับน้องเมย์เคยไปละเทื่อหนึ่งเนาะทงไว้โฮมสเตย์จะมีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีที่พักเนาะ ผ่านทางนี่ก็จะมีเจอสองด่านแบบนี้จะแม่น ลานเพิ่นเก็บเงินค่าทาง เดี๋ยวน้องนาฮอด ทางเข้าหมู่บ้านเพิ่นแล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะน้องเมย์เนาะขอตัวเดินทางก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ก็ถือว่าเดินทางไกลเนาะไปกลับก็100กว่าหลักเด้อบ่ฮู้ว่าพวกเราสิได้นอนอยู่ปากซองบ่เนาะก็ท่าเบิ่งนำกันท่านผู้ชม
โดย แม่
เดี๋ยวเราสิขอนอนอยู่นำชาวบ้านเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดเนาะ เพราะว่างบเราบ่หลายเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าว่าได้จ่ายค่าที่พัก ก็สิแพงแด่เนาะอยู่พุ่นราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 200,000 กีบหรือว่า500 บาท ราคาเริ่มต้นก็ประมาณนี้เนาะคันเป็นแบบ เรือนไม้น้อยๆจังซี้นะคันแบบหรูหราไฮโซแหน่เป็นเรือนเป็นหลังแหน่ก็ประมาณ1,000 บาทเนาะ 1,000 บาทหรือ 800-900ก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าไหนอยากเข้าเที่ยวประเทศลาวเชิญเด้อเชิญเด้อช่วงนี้เด้อ
ไป รีบมาด่วนๆเลย
จักหน่อยเงินลง1,000 บาท 250,000ได้เนาะก็สิเป็นได้เด้ท่านผู้ชมเพราะว่าแต่น้องนาจักมานี่เงิน1,000 บาทนี่250,000 กีบเนาะแต่ว่าบาง 3-4 เดือนหลังนี่เนาะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนฮอด600,000 1,000 บาทท่านผู้ชมขึ้นสูงสุดก็600,000พุ่นเด้อ600,000กว่านิดๆเนาะน้องเมย์เนาะแต่ว่าเท่าที่ฮู้จัก
แม่
เรท เงินบาทเรทเงินกีบมานี่1,000 บาทนี่เคยฮู้จักแต่หลังเริ่มมานี่แม่น250,000 กีบ แต่ว่าขึ้นมาจนน่าตกใจก็คือ1,000 บาทเท่ากับ600,000กว่าเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้1,000 บาท400,000ปลายแล้วเด้อเงินเฮาก็เริ่มแข็งแล้วเนาะ ติดตามการเดินทางตอนต่อไปท่านผู้ชมเดี๋ยวฮอดหน้าทางน้องนาจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าถ่ายจนสุดมันก็สิคลิปยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวฮอดทางเข้าหมู่บ้านเพิ่น จึงเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้ นี่ท่านผู้ชม น้องนาเห็น ทางข้างทาง ต้นไม้อีสังนี่ งามงามก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะ ทราบสิฮอดหมู่บ้านเพิ่นก็ยังอีกไกลเด้อท่านผู้ชมเด้อ แวะถามเมื่อกี้นี่ว่ายังอีกประมาณ30กว่ากิโลเนาะ ออกจากตัวเมืองปากซองมา30กว่ากิโลว่าซั่น จึงจะฮอดหมู่บ้านเพิ่น แต่ปากเซ มาฮอดหมู่บ้านเพิ่นรวมๆแล้วก็ประมาณ80กว่าหลักเด้อท่านผู้ชมเด้อหรือว่า80กว่ากิโลเนาะอันนี้น้องเมย์เอิ้นต้นหยัง
บ่ฮู้คือกันท่านผู้ชมเอิ้นว่าต้นหยังหรือว่าต้นไม้แปลกบ่
จะเป็น บ่แม่นจะเป็นแหลมๆแหลมๆจังซี้นะ
ต้นคริสต์มาสบ่
แม่นคือต้นคริสต์มาสเนาะ ต้นหยังท่านผู้ชมรู้คอมเมนต์บอกแหน่เด้อนี่ก็จะเป็น เย็นดีเมื่อกี้นี่ก็ฝนตกฝนตกครึ่งทางเนาะน้องเมย์เนาะ
แม่ ฝนแล้วก็มาแดดอ่อนๆ
แถวนี้เป็นทางตรงทางซื่อมีต้นแบบจั่งซี้ ยาวขนาด บ่ บ่แม่นต้นยางอย่าแม่นต้นหยังเนาะ นี่ อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ฮอดทางเข้าบ้านห้วยกองแล้วเนาะ เราตามหาบ้านห้วยกองเด้อ ขี่เข้ามานี่ประมาณ50เมตรเพิ่นว่า เดี๋ยวสิถาม เขาเจ้า เลี้ยงงัวข้างทางเนาะ บ้านห้วยกอง อยู่ตรงไรเรือนไฟไหม้อยู่ หม้องใดเนาะนี่ถามพ่อเฒ่านี่ก็ได้
ลองถามเบิ่ง ว่ามีละบ่บ้านห้วยกอง
บายดีพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเอ้ยบายดี
สบายดี
<laughs> รู้จักบ้านห้วยกองบ่พ่อเฒ่า
บ้านห้วยก้อง
โอ้บ่ได้ยิน ฮะ บ้านห้วยกองพ่อเฒ่าจักบ่ โอ้เพิ่นอันนั้น
ภาษาหยังนี่เนาะ
บ่ฮู้ว่าภาษาหยังเพิ่นบ่เข้าใจท่านผู้ชม เครื่องเปื้อนเนาะเอาเครื่องบ่พ่อเฒ่าเบิ่งสิเอาเครื่องพ่อเฒ่าแนมเบิ่งขาหน่อยนี่เอาบ่นี่นี่นี่
พ่อเฒ่า
เอาบ่นี่นี่นี่เอาบ่เอาบ่เอาบ่เสือเอาบ่ เอาบ่ส่งเอาบ่ เอาบ่ เอาบ่ เอาเอาบ่ เอาเว้าจักเพิ่นเว้าภาษาหยังเนาะอ้ายอันฮู้จักบ้านห้วยกองบ่ แม่น น้องมี่เอาเครื่องให้เพิ่นไหมมีเฮาใส่กระเป๋ามาอยู่เนาะพ่อเฒ่าเพิ่นจักเว้าภาษาหยังถาม
มื้อนี้
ไปใส่
อันอยากไปบ้านห้วยกองแต่ว่าเฮือนไฟไหม้เด้
อ๋อ
ไปทางไหนเด้
ไปฟ้องบ่
โดย
ว่าเอ้าอยู่ไส
ฮะ
อยู่ไสไปจ้างฟ้อง
อยู่ปากเซมาช่วยเหลือเพิ่น
อ๋อ
โดย ไปทางไหนเด้อ้าย
ไปทางนี้โค้ง ออกไปทางนั้นก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
โอ้แต่ว่าไฟไหม้หั่น
ไอ้ฮู้จักอยู่บ่เฮือนไฟไหม้ตัวว่าไฟไหม้หมดหลังอ่ะเด้
เออไปทางนี้ก็ได้ออกไปทางนี้ก็ได้เอา
ทางได้ง่ายกว่าถ้ารถตามๆจังซี่
ทางนี้แล้วง่ายกว่า
ทางนอกเนาะ
โอ้อ้ายเพิ่นแนะนำไปทางนั้น
เอาไปทางนี้ก็ไปได้หาแต่ว่าโค้งซื่อๆนี่ โค้งสันเนี่ย
โอ้ อ้ายอันนั้นอ้ายพ่อเฒ่าเพิ่นเว้าภาษาหยัง
ภาษาลาวเทิง
ลาวเทิงบ่เอออันนั้นว่าสิเอาเสื้อผ้าให้เพิ่นเพิ่นว่าเอาเพิ่นว่า โอ้โดยโดย อืม
โอ้เอ้ยเอ้ยอยู่เซ่
แม่นเขาจะขอความช่วยเหลือไปแต่ว่าเฮือนไฟไหม้เด้สิเอาเครื่องของมาแบ่งปันให้เพิ่นโดย
เราเอาสลาบ่ได้ดอก
โดย น้องเมย์ได้แล้วบ่เอาบ่
มีประตูเลยเหนียวทหาร นะโอ้บ่ไล่
ได้สุดทหาร
เหนียวทหาร
โอ้เพิ่นอยากได้ชุดทหาร
บ่ไล่บ่ไล่เนาะเนี่ย
สุดทหารเราเอาอยู่ดอก
โอ้เพิ่นมีชุด
พ่อเฒ่าเพิ่นมักสุดทหาร
คือเก่า
โอ้พ่อเฒ่ามักสุดทหารเนาะ
เออ
เด้อเด้อยกโป้แน่ยกโป้ทหารดีเด่น
อ่ะ
ต่อ
เอ้าน้องเมย์ให้ชุดธรรมดาเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าบ่
มักเสื้อทหารท่านผู้ชมโอเค
ทหาร นะ ไป
อืม
บ่ไล่
ขอบใจเด้ออ้ายเด้อเดินทางต่อกันเด้อขอบใจหลาย เพิ่นเว้าภาษาลาวเทิงน้องเมย์ เพิ่นเว้าภาษาลาวเทิง
โอ้สมพง บ่เข้าใจ
เฮาออกไปทางนอกเนาะออกไปทางใหญ่ก็ได้อ้ายเพิ่นว่าเนาะ
เลย
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมา เส้นนอกคือเก่าเนาะ เมื่อกี้นี่ว่าแม่นทางเข้าบ้านเพิ่นอยู่แต่ว่าทางนั้นมันก็ยากๆก่อนกันเนาะ
แม่
ออกมาทางนี้ทางใหญ่ทางยางแบบนี้เดี๋ยวสิแนมเบิ่งป่าอีกบ้านห้วยก้องท่านผู้ชม แนมเบิ่งซอยกันเด้อ เดี๋ยวสิถามแถวนี้เนาะเพิ่นว่าขี่มาอีกน้อยนึงประมาณ1 กิโล ถ้าเราขี่เข้าไปทางตัว หมู่บ้านเมื่อกี้นี่แม่นได้อ้อมเพิ่นว่า อันนี้เราก็ มาทางนี้ลองเบิ่งว่าสิ เป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นว่ามาทางนี้จะง่ายกว่ากันว่าซั้น เพราะว่าไปทางพู้นมันก็สิขี้ดินแดงยาวไกลได้อ้อมอีก แหมท่านผู้ชม อันโอ้เพิ่นเขียนวัดศรี ลาไชยมงคลรัตนารามบ้านห้วยกอง โอ้เราลองเข้าไปทางนี้น้องมี่เพิ่นเขียนว่าห้วยกองเนาะไปถามวัดก็ได้หรือว่าเบิ่งว่าสิสอดบ่หรือว่าเราไปถามทางวัดว่าเรือนไฟไหม้อยู่ไสเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ นี่ ออกทางนี้เลย นี่ วัด หวยกองจะเป็นวัด ประจำหมู่บ้านเพิ่นเนาะนี่นะนี่ถามน้องๆอยู่แถวนี้น้องมี่ ทางหน้าเห็นเขาเจ้าขี่รถเล่นแถวนี้เนาะ ตอนนี้ตะเว็นก็กำลังสิตกดินแล้วเราเดินทางออกมาจากปากเซก็3 โมงตอนนี้ก็5:30แล้วท่านผู้ชม ก็หลายชั่วโมงเติบแล้วนี่สามตามหาเห็นเนาะ นี่ ถามน้องๆเบิ่งบ้านห้วยกองเรือนไฟไหม้อยู่ไสเนาะ สบายดี บ้านห้วยกองอยู่ไสเด้หำ
นี่ระบาดให้กล้อง
อันเฮือนตัวไฟไหม้ตัวไหน
เพื่อนไฟใหม่อยู่ผุน
ขี่ซื้อไปอีกบ่
เขาทางโฮมสเตย์บ่
บ่มึงนี่นี่มึงหันแป้งรถ
โอ้ขี่ซื้อไปทางนี่บ่
ด้วยแล้วก็เอี้ยวขี้ซื้อแล้วก็เอี้ยวไปทางนี้เฮ็ด
โอ้ขี่ซื้อแล้วเดี๋ยวขัวขอบใจเด้อ
รถนี้ไปได้บ่
ไป ขี่ซื้อแล้วเดี๋ยวขัวว่าซั่น จะเป็นทางแบบจังซี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ทางพี่ตรงนี้ เดี๋ยวขัวนี้เพิ่นว่านี่ โอ้ฝนตกนี่ นี่น่าจะเป็นทางตัวนี้แหละเพราะว่าน้องเพิ่นบอกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่เนาะเพิ่นว่าเนาะ เป็นทางน้อยๆจังซี้ เพื่อนไฟไหม้ โอ้ไปไหนบ่คือแคบแท้นี่ ทางเขาเจ้า คอยไปเนาะ มาใหม่ เอ้ย
สบายดี ขอถามแด่อันรู้จักเฮือนตัวไฟไหม้บ่
มันไฟไหม้
เข้าในนี้ได้บ่
เดี๋ยวครัวเนาะ
ไปเด้อ
เดี๋ยวครัวนี่เพิ่นว่าท่านผู้ชม โอ้หมู่บ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดนาบ่คือมีงัวมีควายหลายแท้เนาะ โอ้เย็นขนาดท่านผู้ชม บ้านเพิ่นอากาศดีตลอดปีตลอดไปเด้อ ปากซองแดนหนาว แต่ว่า จะเป็นแบบเสาๆเนาะน้องเมย์เนาะ
แบบนี้ เฮือนแบบนี้โดยอยู่บ้านน้องเมย์ก็มีแบบนี้นะบ่ได้เห็นโดน โอ้หนังหนาคักบ่คักแน่นี่
ค่ะค่ะ
เด้ประตูก็จะเฮ็ดเป็นไม้แต่ละอันแต่ละอันปิด ปิดใส่
เด้แต่ว่าเพิ่นก็มีร้านขายยาอยู่
มีงานค่ายา
เดี๋ยวถามเขาเจ้า
สะดวกสบาย
เรือนไฟไหม้เนาะ
เดี๋ยวทำสลาวนี่ ไปทางก็จะ สบายดีขอถามแด่อันเฮือนตัวไฟไหม้หลังใดเด้
นั่งดีแหละ
โอ้หลังนี้เลยบ่
โอ้เพิ่นอยู่อยู่บ่เด้
ผู้ ไฟไหม้เพิ่นไปอยู่ไสเด้ เจ้าของเฮือนใส่ผู้ใด้เจ้าของเฮือน
โอ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ
อ๋อเดี๋ยวสิจอดรถก่อน
เด้ท่านผู้ชม เพื่อนที่ว่าไฟไหม้ก็เป็นแบบนี้เนาะ อ๋อไหม้หลาย เบิดเลยเด้นี่โดยสบายดี อ่า สาวอิหยังเกาะ
สมี
ชื่อสาวหมีเนาะ
โดย
อันน่ะสาวโยดว่าเอื้อยมีขอความช่วยเหลือเนาะ
โดย
เรือนไฟไหม้ไฟไหม้แต่มื้อใดได้เอื้อย
วันที่22
โอ้แต่วันที่22เนาะ
โดย
ไหม้เบิดเลยบ่เอื้อย
แม่นเบิดเลย
เออไหม้เบิดเลยเอื้อยอยู่กับไผแหน่เด้บ่มีไผเป็นหยังติ
บ่มีผัวแล้วก็มีอ้ายมีเอื้อย
โอ้แต่ว่าบ่มีไผเป็นหยังเนาะปลอดภัยเออดีใจนำ
โดยบ่มี
แสดงความเสียใจนำเพิ่นเอาหยังบ่ได้เลยเนาะเพิ่นว่าเนาะเอื้อยเนาะเป็นหยังจึงไหม้เอื้อย
โดย มันเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแล้วมันแตกขึ้นมานะไฟนะ
โอ มันแตกขึ้นมาเนาะ
โดย
เดี๋ยวพวกเรามาเยี่ยมยามแล้วยินเพิ่นส่งข่าวไปแล้วสิเอาเครื่องเอาของมอบให้เอื้อยเด้อ
โดย
ก็สิมีข้าวมีหมี่มีขนมข้าวต้มข้าวเด้อเอื้อยเด้อเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นมีลูกเนาะ มีลูกน้อยบ่
มีอันนั้น
อันมีหลานน้อย
ลูกของเอื้อย
โอ้บ่มีลูกเนาะบ่มีลูกคิดว่าเพิ่นมีลูกเดี๋ยวสิให้
โดย
น้องๆแถวพู้นอันนี้มีแล้วก็ บักพริกเอื้อยพอได้กินได้ใช้เด้อ แล้วก็เครื่องใช้ เป็นสบู่สว่างเฮา
บรรเทาเบาบางไปก่อน <chuckles>
เอามาเยี่ยมยามเอื้อยเบื้องต้นเด้อ
โดย
สำหรับท่านใดอยากช่วยเหลือเอื้อยเพิ่มเติมแม่นบอก ชื่อบ้านชื่อเมืองชื่อแขวงเพิ่นแหน่เอื้อย
โดยบอกรายละเอียดกับเพิ่นแหน่
บ้านห้วยกองเมืองปากซองแขวงจำปาสัก
บ้านห้วยกอง
อืม
เมืองปากซ่อง แขวงจำปาสัก
ทางเข้าแม่นทางหยังเอื้อยเพิ่นเอิ้นเส้นทางหยัง
โดย ทางเขาโฮมสเตย์
ทางเข้าโฮมสเตย์เนาะทุ่ง
โฮมสเตย์เนาะทางเข้าไปทาง
แม่น
หวายเนาะ
รีสอร์ทเขาเจ้าเนาะ
โดย
โดยอันเจ้าชื่อว่าจั่งใด
มี
ชื่อหมีเนาะ
ถามว่าเรือนไฟไหม้อยู่ไสเรือนเอื้อยหมีเพิ่นก็รู้โลดเนาะ
โดย
โดย
ช่วยเหลือเพิ่มเติมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นเพิ่มเติมได้อันนี้เราก็มีสบู่สบางของล้างถ้วยของถูแข้วก็เป็นจั่งซี้แหละท่านผู้ชมเอื้อยเพิ่นบ่ได้หยัง มีแต่ว่า
บ่เหลือหยังเลยเอาบ่ทันเนาะ
แม่น
ไฟลัดวงจรป๊าดว่าเป็นตาย้าน
อืม
ป๊าถือว่าหมดแต่เรือนเพิ่นเลยเนาะ
เสื้อผ้าเด้เอื้อยยังพอมีใช้อยู่บ่
โดยพอมีอยู่
เรือนผู้อื่นก็นี่เป็นเรือนใหม่คือกัน
เอื้อยยังพอมีใช้อยู่เนาะ
ก็แต่ว่าบ่รวมใส่กันเนาะ
ค่ะ อืม อืมอันนี้แม่นเอาให้เพิ่นให้หลานเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
ให้หลานเพิ่น ตัวมี อันนี้แม่นก็ปัจจัยเพิ่นแบ่งปันมาให้พวกเราเราก็มาแบ่งปันให้เอื้อยต่อสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นเพิ่มเติมก็คือว่าแหละเนาะอยู่บ้านห้วยกอง
บ้านห้วยกอง เมือง ปากซ่องเนาะ แขวงจำปาสัก ภาคใต้ของประเทศลาวเด้อท่านผู้ชมเด้
แต่ปากเซมาหาบ้านเอื้อยนี่ประมาณจักกิโลเอื้อย
อ ตั้งแต่ปากเซเลยมาประมาณจักกิโล
ร้อยปลาย
100ปลายเนาะสมพอว่าพวกเราคิดว่า50ปลายกว่าหลักขี่ไปขี่มาก็ไกลเดะ
<chuckles>
แม่น
ไกลแสดงว่า100 ปลาย
ออกมาตอน3 โมงมาฮอดพี5โมงปลายเกือบเข้า6โมงแล้วเนาะ
100ปลายกว่ากิโล100ปลายหลัก
ก็ถามมาเข้าหลายหอมอยู่ผิดหอมหลายหอมอยู่ <chuckles> ว่าหลังใดหลังใดหลังใดเนาะ
เอื้อยอันเสื้อผ้าเขาเจ้าต้องการอยู่บ่แถวใน เขาก็ขาดเขินอยู่บ่
โอ้ก็แถวนี้แหละก็เอาไป
ขาดเขินอยู่เนาะเดี๋ยวเราสิเอา
โดยก็เอาไปให้เขาเจ้า
ให้เขาเลือกเอาเนาะ ขาดเขินอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันให้เอื้อยแล้วก็ดีใจหลายเด้อท่านผู้ชมเด้อก็ได้มาเห็นได้รู้นำกันเนาะก็คือฝากท่านผู้ชมและท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือว่าอยากมาหาเอื้อยเพิ่นด้วยตนเองก็ได้เนาะ
โดย
เอื้อยขอบใจเพิ่นแหน่แล้วก็บ๊ายบาย
ใจบาย
ขอบใจเด้อท่านผู้ชมเด้อบ๊ายบาย
เออเพิ่นว่าขอบใจบ๊ายบาย
<chuckles> แล้วก็เอื้อยมีหยังอยากฝากถึงท่านผู้ชมบ่ท่านใดอยากเข้ามาช่วยหรือว่าแนวใดอยากฝากถึงเพิ่นแนวใดก็ฝากผ่านพวกเราได้เลยเดี๋ยวพวกเราจะส่งข่าวหรือว่าท่านใดอยากช่วยเหลือแล้วก็ส่งข่าวบอกต่อให้เอื้อยหั้นนะเอื้อยมีหยังอยากฝากถึงเพิ่นบ่
บ่จักสิเว้า <laughs> บ่เคยเว้าโดย
บ่จักเว้าเนาะมีแต่ว่าต้องการความช่วยเหลืออยู่เนาะ
โดยต้องการความช่วยเหลืออยู่
โดยอย่างเช่นว่าเป็นหยังแด่คนช่วยเหลืออยากได้หยังแนวใด
โดย เออ
อยากได้เครื่องใช้เครื่องสอยหยังนี่
เครื่องใช้เครื่องสอย
ต่างๆ โดย
เออเครื่องใช้เครื่องสอยข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าดินนี่ดินของทางเอื้อยเองนี่เนาะ
แต่ว่า
โดย แม่นดิน
มีแต่ว่าแต่เรือนนี่บ่มีเรือนอยู่แล้วเนาะมีแต่ว่ายังอาศัยอยู่นำเขาเจ้าเนาะ
อาศัย
อืม
โดย
อยู่นำพี่น้อง
บัดนี้อันน่ะ
อยู่นำพี่น้อง
มีไผเข้ามาช่วยเอื้อยแล้วบ่
อันยังแบบนี้ยังบ่มี
เอาเครื่องของมาให้จั่งซี้ยังบ่มีเทื่อเนาะ
บ่มี
โอ้เราเป็นคนแรกเนาะอ๋อโอเคถ้าผู้ใดยังบ่เคยได้มาได้กายแถวนี้เนาะก็อย่าลืมมาแวะให้กำลังใจเอื้อยเพิ่นได้เด้อโดยเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
อา อืม เดี๋ยวเราสิเข้าไปอันน่ะมีเครื่องของเอื้อยเพิ่นว่าแถวในเราก็ขาดแคลนอยู่ให้เพิ่นเลือกเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมีในรถอีกเราสิขี่มาจอดนี่เนาะน้องเมเนาะอะบ๊ายบายท่านผู้ชมเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดยบ๊ายบายแหน่
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยสู้ๆเด้อ
ย
โดย
โดยสู้ๆ
เออ
ใจ
ขอบใจเอื้อยเพิ่นว่าบ่จักสิเว้าเพิ่นว่าท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิเว้า <chuckles>
มีแต่ว่าต้องการความช่วยเหลือเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โดย
เป็นเครื่องใช้แล้วก็ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เอื้อยจะเฮ็ดเรือนใส่อีกบ่หรือว่าแนวใด
บ่ อีก3 ปีพู้นแหละเพิ่นว่าให้เฮ็ดแม่
อีก 3 ปีจั่งสิได้เฮ็ดใส่เนาะ
อีก3ปีจึงสิได้เฮ็ดเรือนใหม่โอ้
อืม เอื้อยก็อยู่นำญาติพี่น้องเนาะ
โดย อยู่นำพี่น้อง เพิ่นให้ไปอยู่นำ
เอ อืมอยู่นำพี่น้อง
ส่ำตั้งตนตั้งตัวได้หั้นนะ
อืม
สร้างตั้งตัวได้ก็กลับมาเฮ็ดเรือนใหม่เนาะ
เครื่อง แม่น
อืมเพราะ
เครื่อง
เฮ็ดเบี้ยหาเงินก่อน
ว่าตามฮีตคองบ้านเราก็3ปีจั่งเฮ็ดได้เนาะเอื้อยเนาะถือคือกันบ่
แม่น ถือคือกัน
โดยถือคือกันแม
โอ้ 3ปีจึงได้ให้เฮ็ดเรือน่บ่
น
แม่น
ถ้าว่ามีการแบบอุบัติเหตุไฟไหม้จั่งซี้นะ3ปีเพิ่นจึงจะให้เฮ็ดใหม่เนาะถ้าว่าไหม้โลดเฮ็ดโลดจะบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
โอ
แม่น
แสดงว่าทางบ้านเพิ่นก็ถือตามฮีตคองทางบ้านน้องนาก็ถือคือกันท่านผู้ชม้
้ โอ โอเค
อา คันผู้เฒ่าผู้แก่พาถือแนวนั้น